อย่าลากแม่กันที่แม่เก็บนะบิ๊ก ไม่เอาอย่าไปลากแม่อย่างนั้น พอใจโมโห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 ชอบเล่นแรงนักโมโหละโมโหละ ชอบเล่นแรงนัก เอา แล้วจะขึ้นมาเล่นอะไรกับบนรถเนี่ยฮะ เดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยวจะดันแม่ตกนะบิ๊กนี่พอเลยไม่ต้องมาเล่นบนรถเลย พี่บิ๊กพอพอ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย เอาดูมันแกล้งแม่ดูแกล้งแม่ดูมันแกล้งแม่ ดู มันแกล้งแม่ดิ พี่บิ๊กไม่เอาลงมาลงมา ดูมันลากแม่ ไม่ลากแม่แรงงั้นนะพี่บิ๊ก เดี๋ยวเหอะเล่นแม่แรงเดี๋ยว โดนแม่โมโหขึ้นมาแล้วจะรู้สึกพี่บิ๊ก ไม่เล่นแม่แรงงั้น หยอกกันแรง ดูดิดูดิ มันน่าตีไหมเนี่ยดูมันน่าตีไหมเนี่ยดูมันหยอกแม่ดิ ดู หยอกแม่สิ ดู พอใจงับเลยพอใจงับเลยลูกตัวเนี้ยเล่นแรงเนี่ย นี่ก็ชอบนะเล่นสนุก จริงไม่ได้ทำร้ายกันให้เจ็บนะครับเพียงแต่เล่นกันสนุกสนุก ดูเหมือนพี่บิ๊กจะเล่นแรงแต่จริงๆเขาไม่ได้งับแรง งับเบาๆเอง ก็เล่นกับแม่แม่ก็อยากเล่นกับลูก พอลูกมาเล่นด้วยแล้วก็มีความสุข ปกติของแม่ลูกที่เล่นกันครับ บางทีก็ดูแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเล่นแรงจังเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้เล่นแรงนะ แล้วมันไม่มีที่เล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยต้องไปเล่นบนท้ายรถพ่อเนี่ย ฮะ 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 พอใจเอาเลยพอใจไล่ไปเลย บิ๊กชอบเล่นแรงพอใจไล่เลยไล่เลย ไล่เลยพอใจไล่ออกไปเลย ชอบแกล้งเหรอชอบแกล้งเหรอเอาเลยโดนแม่โมโหละแม่โมโหละ ฮะ แม่โมโหแล้วพี่บิ๊กอ่ะ ชอบแกล้งแม่ดีนักแม่โมโหละ เอาเจ้เอาเจ้แม่โมโหแล้วนะ ฮะฮะ แม่โมโหแล้วเนี่ยแม่โมโหแล้ว เป็นไง ฮะ หัวโขกนะเนี่ย พี่บิ๊ก อย่าลากแม่กันที่แม่เก็บนะบิ๊ก ไม่เอาอย่าไปลากแม่อย่างนั้น พอใจโมโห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 ชอบเล่นแรงนักโมโหละโมโหละ ชอบเล่นแรงนัก ไม่เอาไม่เอาเลิกเล่นเลิกเล่นมาปัดขนก่อน ขนร่วงหมดแล้ว ขนร่วงหมดแล้วนะ น่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอายังไม่เลิกอีก ไอ้เจ้านี้ยังไม่เลิกอีก ยังไม่เลิกอีกนะพี่บิ๊ก ยังไม่เลิกอีกยังไม่เลิกอีกพอพอ พอเลยพอเลย พอเลยพอเลยพอพอ เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวก็หายใจไม่ทันอีกนะ เดี๋ยวก็หายใจไม่ทันอีกนะ ดูมันดิ เล่นกันได้ทั้งวัน เดี๋ยวแม่จะตกนะพี่บิ๊ก